สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาเจอน้องเจ้าขาอีกแล้วค่ะ กับเชียร์ป่ะเจ้าขาพาไปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องเจ้าขาเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปดูอุโมงค์หน้าพระลานค่ะ ก็คือข้างหน้าน้องเจ้าขาตรงนี้เองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเปิด8โมงนะคะ ปิด6โมงเย็นนะคะ จะเป็นทุเรียนเหรอคะ อ๋อมีทุเรียนด้วยเหรอคะ โอ้ ถ้าเป็นคนจีนจะเป็นทุเรียนเนาะ แต่ถ้าเป็นฝรั่งจะเป็นอะไรคะ
อะโวคาโดมะม่วงอร่อยนะ
เหรอคะ ถ้าแนะนำเป็นตัวมะม่วงใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาเจอน้องเจ้าขาอีกแล้วค่ะ กับเชียร์ป่ะเจ้าขาพาไปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องเจ้าขาเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปดูอุโมงค์หน้าพระลานค่ะ ก็คือข้างหน้าน้องเจ้าขาตรงนี้เองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเปิด8โมงนะคะ ปิด6โมงเย็นนะคะ แล้วก็ลงไปนี่น่าจะเป็นสนามหลวงนะคะ กับกรมศิลปากรนะเดี๋ยวเราพาลงไปเลยดีกว่าไป ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อุโมงค์หน้าพระลานเกต3นะคะ เดี๋ยวน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆไปดูข้างล่างกันนะน้องเจ้าขาตื่นเต้นมากเลยว่ามันจะมีอะไรบ้างอ่ะไป อ๋อเขามีบอกอยู่นะคะ เพื่อนๆว่าถ้าไปทาง ฝั่งซ้ายมือจะไปกรมศิลปากร ตึกถาวรวัตถุนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นสนามหลวง เขาจะมีป้ายบอกทางด้วยนะคะ เพื่อนๆลงมานี่คือแบบโอ้โหตอนลงมานะคะเขาก็จะมีที่นั่งเป็นจุดๆนะคะ แล้วก็พร้อมกับมี เป็นภาพนะคะ แบบสมัยก่อนแล้วก็เป็นแผนที่นะ ใช่เป็น G แล้วกัน อ๋อตอนนี้อยู่ชั้น B อยู่ไป G ตอนนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปกรมศิลปากรกัน ใช่เราพาเพื่อนๆไป เดินขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อนๆตอนนี้เราขึ้นมาอยู่กันที่อุโมงค์เกต2นะเมื่อกี้เกต3เด็กอะเต็มเลยเพื่อนๆดูข้างหลังน้องเจ้าขา น้องมาเยอะมากเลย หน้าพระลาน อุโมงค์หน้าพระลานเกต1น้องมานู่นแล้ว ไป เด็กๆเต็มเลย อันนี้นะคะก็ทางออก3นะคะศาลหลักเมืองเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆขึ้นไปกัน คือจริงๆเพื่อนๆค่ะจริงๆอุโมงค์เนี่ยมีหลายจุดมากๆนะคะอันนี้นะเราพาเพื่อนๆมาอยู่กันอีกที่หนึ่งนะคะคืออุโมงค์มหาราชค่ะเดี๋ยวลงไปจะเป็นท่าช้างกับท่ามหาราชเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะโผล่ตรงนั้นไหมไป นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอ่ะเพื่อนๆ เรือลำเบ้อเร่อเลยนะจ๊ะ ก็ น้องเจ้าขานะคะ ก็ขอจบคลิปนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูอุโมงค์นะคะ ว่าเฮ้ยอุโมงค์เนี้ยเขาทะลุไปไหนอย่างที่น้องเจ้าขาสงสัยนะก็คือแบบลงไปอุโมงค์สุดท้ายที่เราพาเพื่อนๆไปที่เขาบอกว่าจะโผล่ท่ามหาราชเนี่ยลงไปนี่สวยมากๆเลยนะคะเขาจะมีภาพแบบสมัยก่อนนะคะ ในอดีตนะแล้วก็ตกแต่งค่อนข้างสวยมากๆนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเพื่อนๆใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ หรือว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขานะคะ ก็น้องเจ้าขาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็น้องเจ้าขาจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ ตอนจบนะคะ เป็นวิวนะคะ ริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็เป็นเรือข้ามฟากนะคะ ก็มีทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นคนไทยนะคะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เยอะมากๆ อีกได้ไหมคะขอบคุณค่ะ มีทั้งแตงโมแก้วมังกรมะม่วงสับปะรดนะคะ
ส่วนมากจีนชอบกินทุเรียน
จีนจะเป็นทุเรียนเหรอคะอ๋อมีทุเรียนด้วยเหรอคะโอ้
ทุเรียนก็แปลก จีนชอบกินทุเรียนมัด
ถ้าเป็นคนจีนจะเป็นทุเรียนเนาะ แต่ถ้าเป็นฝรั่งจะเป็นอะไรคะ
ฝรั่งก็เป็นพวกอะโวคาโด
อะโวคาโด
แอปเปิ้ลอย่างเงี้ย
อืม
กีวีอย่างเงี้ยมาตรฐานของเขา
อ๋ออ่ะโอเค
มะม่วงอร่อยนะ
เหรอคะ ถ้าแนะนำเป็นตัวมะม่วงใช่ไหมคะนั้นหนูเป็นมะม่วงก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำอะไรอะคะพี่คะ
Mango.
โอ้ mango อ๋อ น่าทานมากเลยค่ะ ขอโทษค่ะอย่างร้านพี่ชื่อว่าอะไรคะ
เทพศิลป์ค่ะ
เทพศิลป์นะคะตามนี้เลยเนาะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่แถวเนี้ย
ท่าช้าง
ท่าช้าง